ลูกสาวกบ ปภัสราเปิดตัวแฟนหนุ่มทายาทตระกูลดังพาแฟนเข้ากราบขอพรพ่อแม่ หลายๆคนคงรู้จักนักแสดงสาวรุ่นใหญ่คนนี้เป็นอย่างดีสำหรับกบ ปภัสราหลังจากที่แต่งงานกับสามีหนุ่มนอกวงการ เอ๋ พรเทพ เตชะไพบูลย์จนตอนนี้ลูกสาวสุดที่รักน้องเหนือดิศรยาโตเป็นสาวเต็มตัวแถมหน้าตายังสวยได้แม่สุดๆเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเร็วๆนี้ล่าสุดหลังมีภาพน้องเหนือพาเพื่อนชายเข้าบ้านมารดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่แล้วทำเอาเหล่าชาวเน็ตตามส่องโปรไฟล์ชายหนุ่มคนนี้แต่ก็ทำเอาแปลกใจไม่ใช่น้อยเพราะแต่ละภาพแต่ละแคปชั่นหวานขนาดนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนแล้วแถมดีกรีไม่ธรรมดาเพราะข่าวแว่วมาว่าหนุ่มคนนี้เป็นทายาทตระกูลดังด้วยเอาเป็นว่าเราไปดูภาพหวานๆเหล่านี้กันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ